สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้นุ้ยจะพามาทานหอยค่ะ นี่เป็นน้ำจิ้มนะคะ เนี่ยดูน้ำจิ้มเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ ส่วนอันนี้เป็นหอยค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มปลาร้าค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มปลาร้า นี่นะคะ ผลพวงที่ได้กินหอยนะคะ ก็เกิดจากฝนตกเมื่อคืนนะคะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ จะพาไปดูกัน ว่ามีอะไรบ้าง ว่าได้อะไรมาบ้าง นี่นะคะก็จะมีปลาค่ะ อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ อาหารการกินเยอะมาก มีปลานะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะคะ นี่นะคะ ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ โห ทำอะไรกินดี อันนี้ก็จะมีนี่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่เห็นไม่ค่อยชัด ไอ้เจ้าตัวนี้คือปลาไหลนะคะ เพื่อนๆเคยทานไหมคะ ดูนะคะ ปลาไหลค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นปลาดุกตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เราจะมาทำอะไรกินกันดี อืม ยำปลาดุกฟูหรือเปล่า เนี่ย นี่นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ผลงานของสามีค่ะเมื่อคืน ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ โห โห ใหญ่จริงๆนะคะ มาค่ะ เห็นไหมคะ อาหารสุดยอดเลยค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อปุ่นนะ